ว่ายังไง
เจ้าภาพจงเจริญจบไป
ครับ
ตอนนี้มาอีกหนึ่งทีมมารออยู่แล้ว
อันนี้ไม่เจ้าภาพอะไรครับเนี่ย
พร้อมแล้วตอนนี้ อันนี้น่าจะเจ้าภาพอีกหนึ่งเจ้าภาพ
พร้อมแล้ว โอ้โห
เป็นเจ้าภาพไหนเดี๋ยวมารอลุ้นกัน
นี่
ทีมที่ 7 และ 8 นะครับมารอพร้อมและทีมถัดไป 9 และ 10 standby รอด้านข้างเลย
พี่น้อง 90 ของเราเตรียมพร้อม
ทีมไหนแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งกลับนะ ทีมไหนช่วงท้ายกลับหมดก็จะเสียคะแนนต้องอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
โอ้
ถือว่าเป็นการให้เกียรติเพื่อนกลุ่มอื่นที่ยังไม่ได้แสดงด้วย
นี่มันต้องแบบนี้
ต้องอยู่ด้วยกันดูแลกันให้กำลังใจกัน
ใช่
นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับทีมที่ 7 และ 8
โอ้โห
จ้ะ
ค่ะก็ทีมที่ 7นะคะ พร้อมที่จะเล่าเรื่องในเรื่องของการ
ใช้ไมค์กี่ตัวใช้ไมค์กี่ตัว
คะ
2 ตัวได้เลย
โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะสมาชิกคณะกรรมการและก็สมาชิกของชมรมวันนี้นะคะเป็นการประชุมนะคะเพื่อที่จะหารือในเรื่องของการเขียนโครงการในปี 65 วันนี้ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดเขาใหญ่นะคะ อยากให้สมาชิกนะคะได้มาแลกเปลี่ยนกัน มาแต่คณะกรรมการสมาชิกอยู่ไหนคะเชิญเลยค่ะสมาชิกทุกท่านนะคะ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาให้พวกเราได้ช่วยระดมความคิดกันว่าปีนี้เรามีความต้องการที่จะเขียนโครงการอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเสริมสร้างหรือว่าโครงการที่เกี่ยวกับการฝึกอาชีพนะคะ อยากให้สมาชิกนั้นได้เสนอโครงการมาเลยค่ะ
ค่ะขอเสนอโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวคนพิการทางสติปัญญาค่ะ
อันนี้ก็เพื่อให้สมาชิกของเราได้รู้ถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่ามีสมาชิกเห็นด้วยหรือเปล่าคะ
เห็นด้วยค่ะ
โอเคค่ะ แสดงว่าสมาชิกเนี้ยเห็นด้วยกับโครงการนี้นะคะ โครงการที่ 2 เราค่อยว่ากันต่อไป เดี๋ยวโครงการนี้ทางประธานและก็คณะกรรมการก็จะรับเรื่องไว้นะคะ แล้วก็จะเขียนโครงการเสนอไปคีย์เข้าข้อมูลเข้าระบบ แล้วก็เสนอไปยังกองทุนต่อไป วันนี้ก็ขอปิดประชุมเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในหลังจากที่ผ่านคณะกรรมการชุดกลั่นกรอง และก็อนุกรรมการแล้ว ปิดประชุมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณาระเบียบการประชุมคณะอนุกรรมการและการส่งกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ครั้งที่ 6/2565 วันที่ 24 กันยายน 2565 ขอเชิญ ขอเชิญฝ่ายเลขาดำเนินการได้ค่ะ
ต่อไปเป็นระเบียบวาระการประชุมที่ 5 นะคะ เรื่องเพื่อพิจารณาค่ะวาระการประชุมที่ 5.1 เป็นโครงการ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวคนพิการทางสติปัญญาเขาใหญ่นะคะ โดยนำเสนองบประมาณจาก ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาเขาใหญ่ในวงเงินงบประมาณ 28,250 บาทและในครั้งนี้นะคะก็ ประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจะได้นำเสนอข้อมูลต่อคณะทำงานค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานคณะกรรมการและก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะดิฉันปารณีตันจีบุญค่ะซึ่งเป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดเขาใหญ่นะคะค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะหลักการและเหตุผลก็เพื่อที่จะให้คนพิการของเรานั้นและก็ผู้ดูแลเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิ์ได้ทราบถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่คนพิการควรจะได้รับและการเข้าถึงกองทุนเงินกองทุนของคนพิการนะคะจึงเป็นที่มาของการเขียนโครงการนี้เป้าหมายก็คือผู้เข้าร่วมอบรมทั้งผู้ดูแลและก็คนพิการจำนวน50คน มีเจ้าหน้าที่มีอาสาและก็รวมทั้งหมด60ท่านนะคะ วันนี้โครงการของเราเนี่ยเน้นในเรื่องการให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลนะคะการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆนะคะเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ดูแลและก็คนพิการนะคะ ในส่วนของระยะเวลาดำเนินการก็วันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน65นะคะสถานที่ก็จะเป็นที่ชมรมเองนะคะเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในงบประมาณต่างๆก็จะเกลี่ยในเห็นตามที่คณะกรรมการได้มองเห็นในเอกสารนะคะรวมทั้งหมด 28,250 บาทอันนี้ก็เพื่อให้คนพิการของเราและก็ผู้ดูแลได้เห็นถึงศักยภาพของคนพิการของเราที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมให้เกิดการยอมรับของสังคมที่ไม่ใช่ภาระของสังคมขอบคุณมากค่ะ
ที่ประชุมคณะทำงานท่านใดมีข้อซักถามไหมคะ
มีไหม
ถ้าไม่มีขอให้คณะ ทำงานยกมือรับรองโครงการนี้ค่ะ
เห็นด้วยยกมือ ใครเห็นด้วย
เพื่อจะได้บรรจุในระบบประชุมคณะอนุกรรมการครั้งต่อไปค่ะ
เพลงมาแล้ว อันนี้ไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอที่มายืนเนี่ย
อย่างนี้ต้องฉลองขอเพลงวันลำค่ะ
มา ระวังเตะกล้องนะ ห่างๆหน่อย ขอเสียงให้ ลุ่ม 7 และกลุ่ม 8 หน่อยเร็ว
คิดถึงรักครั้งตอนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันคิดใจ ห่างกันสุดคำครวญหนาวลมพัดหวนดาวไกลกัน ฉันยังคงจำ รักรักรัก รักรักจำมัน แต่กลับลืมคำไม่จำใจ ขอหยุดคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยัง
ด้านล่างก็รำได้นะจ๊ะด้านล่างก็รำได้นะ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว ขอเสียงดังๆให้สมาคมเราหน่อยเร็ว ดูท่าจบท่าจบค้างไว้ ปรบมือโอ้โห นะฮะผ่านไปกับวอนลมฝากรัก นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆแดนเซอร์ก็เต้นกันไปเหยียบเท้ากันไป หมุนซ้ายบ้างขวาบ้างที่แรกก็ลำดีลำไปลำมา ชักเท้า เหยียบเท้าแดนเซอร์สุดยอดนะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอสุดยอดครับผมนายอำเภอเนี่ยนายอำเภอคาราบาว